สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาภาขาวเกื้อ จากวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบค่ะ แผนกวิชาช่างอากาศยานค่ะ ก็ดิฉันได้มีโอกาสได้ไปฝึกงานกับ บริษัทการบินไทย และบริษัทบางกอกแอร์เวย์ค่ะ ซึ่งในส่วนของที่ไปฝึกที่บางกอกนะคะ จะเป็นในส่วนของเก็บโมดูลคอมพิวเตอร์ก็คือเกี่ยวกับ เครื่องบินที่ใช้ใบพัดนะคะ ว่ามีที่เดียวในประเทศไทยก็เลยเลือกที่จะไปฝึกที่บางกอกค่ะ ในส่วนของการบินไทยเราจะฝึกอยู่ 2 ที่ก็คือที่สุวรรณภูมิแล้วก็ที่ดอนเมือง ในส่วนของสุวรรณภูมิจะมี ส่วนของลานจอดอะค่ะเป็นอย่างเช่นพวกเติมน้ำมันรับเครื่องส่งเครื่อง หรือว่าการแก้ snag แก้ snag ก็เหมือนกับการแก้อะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น เปลี่ยนหลอดไฟ seat เปลี่ยนผ้าคลุม seat อะไรอย่างเงี้ยค่ะเบื้องต้น แต่ว่าตอนนี้ก็คือสมัครของ Wingspan นะคะ เป็น subcontract ก็คือบริษัทลูกของการบินไทย ซึ่งส่วนตัวที่สนใจแผนกนี้เนื่องจากว่า เป็นแผนกที่ให้ความรู้ ค่อนข้างมากค่ะ ในการบินไทยนะคะ เขาจะเปิดกว้างก็คือผู้หญิงสามารถมาสมัครได้ แต่เขาจะให้ทำงานที่ไม่หนักมาก ก็จะเป็นในส่วนของ IRA กับ cabin IRA คือไฟฟ้า ในส่วนของ cabin จะเป็นห้องโดยสารนะคะ แผนกที่หนูไปสมัครนะคะ จะเป็นแผนก IRA หรือว่าไฟฟ้าจะเป็นในส่วนของว่าดูแลไฟฟ้าทั้งระบบเครื่องบินเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยน การเช็ค wiring ก็คือสายไฟ ถ้าเกิดมีปัญหาตรงไหนเราก็จะเข้าไปดู รายได้ตำแหน่งที่หนู สมัครนะคะ ที่ทำอยู่เนี่ยก็ประมาณ 17,000 บาท ก็จะมีการบวกค่าภาษา ค่าการรับรองจาก 147 ก็คือจะเป็นการรับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยค่ะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เดี๋ยวนี้เปิดกว้างมากขึ้น มีโอกาสจะเป็น license ก็คือคนที่สามารถเซ็นปล่อยเครื่องบินได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะจบจากม.6 แผนกไหนสาขาไหนก็สามารถสมัครได้ ปวช ก็เหมือนกันค่ะ เปิดรับทุกคนค่ะ แต่ว่าในวิทยาลัยแต่ละวิทยาลัยก็จะมีเกณฑ์การรับไม่เหมือนกัน อย่างเช่นของหนูจากเทคนิคสัตหีบขั้นต่ำ ก็ประมาณ 250 TOEIC นะคะ ในการเข้าหรือจะเป็นคะแนนไทเทคก็ได้ค่ะ ยังไงก็มาเรียนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ